สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำปลากัน มาทำเดี๋ยวนี้ อุ้ยออดนอก มันยากจะแฮะปลาเนี่ย
กันไกลให้
สีชมพู ต้นยาบันสีให้มันเข้มๆด้วยนะ หนูจะทำ ได้ไหม ทำไมหนูทำไม่ได้อ่ะ แล้วเราต้องต่อไปเราต้องฉีดกระดาษต่อติด ติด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  ต้องทำเป็น นะ
เป็นปลา
ปลา
มาฉีกกระดาษก่อนครับ ฉีกเป็น
เป็นเหรียญ1 บาทเท่าเหรียญ1บาท
ชิ้นๆถ้าเหรียญ1 บาทถ้าเหรียญ1 บาทเออ
เดี๋ยวกันไกลเลยหนูจับกันค่ะ
ติด เรา ยังไม่เสร็จเลย ง่ายง่าย
ทำไมมันง่ายทานนะ
ไม่ติดได้แล้ว มันยากแฮปปลาเนี่ย ทำไมปลาหนูทำยาก
นี้ติดแบบนี้นี่ติดแบบนี้นะคะ
จะติดหนูจะติด
นี่เดี๋ยวมันลึกเกินไปหนูเอาแค่ตรงนี้ก็พอ เดี๋ยวทากาวเพิ่มตรงนี้ทากาวตรงปลายเพิ่ม
อืม
เนี่ยตรงนี้อย่างเดียวตรงนี้ทาเพิ่มมันเดี๋ยวช่วย
ได้แล้ว
กดเลยกดเลย โอ้พอพอพอ บอกคือ
ปลาเสร็จแล้วนะครับ ผิดด้าน
ให้น้องโชว์สิลูก
น้ำเด็กต้องมองฝั่งนี้
ปลาเสร็จแล้วครับ
ปลาเสร็จแล้วนะครับ
เป็นปลาอะไรครับ
ต่อไปเราต้องมาทำตาตัน
ตาปลา
เดี๋ยววาดรูปกันเนาะ
ตาปลาเอาตาปลามาใส่ให้น้องวาดรูปค่ะ ไหนคิวโชว์ซิน้ำเอก
วาดรูปเอาตาเป็นแบบไหน
ทางนู้น
เป็นวันดี
วงรีวงกลม
ตามีตาเดียวสิสองตาเหรอ
สองตา
ทำตาใหญ่ๆสิมันมีตาอะไร
นี่ไง
มาโชว์ฝั่งนี้
อีกฝั่งหนึ่งผิดด้าน
อีกฝั่งหนึ่ง ไหนปลาว่ายน้ำยังไง
ปุ๊บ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 ปิดปิดปิดปุ๊บอีอีอะ
ฝั่งโน้นฝั่งนี้หันมาทางนี้สิ ชื่อว่าปลาอะไรครับ
ปลาดินปลาทองปลาหังปลาหิน
หนูจะตั้งชื่อไว้ว่าแบทโนโน่